สวัสดีครับ นี่คือช่อง historical learn นะครับ ที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่มากมายและหลากหลายในช่วงแต่ละช่วงเวลาครับ และคงคงคิดว่าเออเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาจากไหน ผมเองก็คิดเหมือนกันครับว่าเราเกิดมาทำไมวะ ซึ่งมีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลย ที่เป็นลูกคนจีน ผมก็เช่นกัน เพราะงั้นวันนี้เรามาดูตำนานคนสร้างโลกฉบับจีนกันครับ แรกเริ่มจักรวาลของจีนมีแต่ความวุ่นวายเต็มไปหมด และได้รวมกันในเวลาต่อมาในจักรวาลรูปแบบไข่ จักรวาลซึ่งภายในนั้นมีสิ่งมีชีวิตเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือผานกู่ ผานกู่คือการยืมธนาคารเพื่อผ่อนรถ ผ่อนบ้านนะครับ ไม่ใช่ละ นั่นมันผ่อนกู้นี่หว่า เอ่อ ผ่อนกู่คือสิ่งมีชีวิตชนิดแรกสุดของโลกในฉบับของจีนนะครับ เป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างตามความเชื่อในการสร้างโลกของจีน พูดง่ายๆคือเป็นเทพสร้างโลกขึ้นมาครับ ผานกู่อยู่ในจักรวาลรูปแบบไข่มาเป็นเวลา หนึ่งหมื่นแปดพัน ปีครับ อยู่ไปอยู่มารู้สึกเฮ้ยมันเบื่อขึ้นมาครับ ในจักรวาลที่คับแคบของตัวเอง ซึ่งมันเป็นจักรวาลรูปแบบไข่ และเกิดความไม่ไหวแล้วเว้ย ผานกู่เลยเหยียดร่างกายตัวเองแบบเหยียดทั้งขาและแขนไปทุกทิศทางครับ จนจักรวาลรูปแบบไข่ได้แตกออกมาในที่สุด นอกจากนั้นผานกู่ยังแบบไม่หมดเพียงแค่นั้นครับ คือผานกู่กลัวว่าเอ่อจักรวาลรูปแบบไข่จะกลับมาเป็นแบบเดิม ผานกู่เลยใช้ฟันของเขาแปรสภาพเป็นขวานยักษ์แล้วก็ผ่ารูปไข่ออกไปให้มันออกจากกัน โดยโลกที่เบาบางจะอยู่ข้างบนเรียกว่าท้องฟ้า เรียกว่าหยินครับในภาษาจีน ในขณะที่โลกที่หนาแน่นเรียกว่าพื้นดิน เรียกว่าหยางในฉบับจีนนะครับ และทำการดันท้องฟ้าและพื้นดินอีกเป็นเวลา หนึ่งหมื่นแปดพัน ปี วันหนึ่งท้องฟ้ากับพื้นดินจะห่างกันประมาณ สาม เมตร โดยบางเรื่องบอกว่าในระหว่างการสร้างโลกมีสัตว์สี่ชนิดได้เข้ามาช่วยผานกู่ในการสร้างโลกด้วยก็คือเต่า กิเลน หงส์ และก็มังกรครับ หลังผ่านไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ปี ผานกู่เหน็ดเหนื่อยมาก จึงล้มลงและขาดใจตาย โดยอวัยวะต่างๆของผานกู่เทพสร้างโลกได้แปรสภาพสิ่งต่างๆเป็นโลกเป็นสิ่งต่างๆของโลกใบนี้ เช่น เอ่อ ศีรษะเป็นเขาไทซานตะวันออก เท้าเป็นเขาไทซานตะวันตก แขนซ้ายเป็นเขาเผินซ่านใต้ แขนขวาเป็นเขาเผินซ่านเหนือ ลำตัวเป็นเขาทรงทาน เลือดเป็นแม่น้ำลำธารหรือมหาสมุทรในโลกใบนี้ครับ แล้วก็ขนเป็นพืชต้นไม้ใบหญ้า เส้นผมเป็นดวงดวงดาวท้องฟ้า กระดูกเป็นธาตุอัญมณี ตาซ้ายเป็นดวงอาทิตย์ ตาขวาเป็นดวงจันทร์ครับ จากนั้นเมื่อผ่านไปเนิ่นนาน นานมากจนจำไม่ได้ เอ่อ ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ คือเทพธิดาหนี่วา เอ่อ แห่งดวงจันทร์ได้ลงมาเยี่ยมชมโลกใบนี้ นั้นได้เอา ดินโคลนมาปั้นเป็นมนุษย์ คือแบบ วางมาครับ มนุษย์เหล่านี้ เอ่อ ที่ปั้นในรอบแรกครับ คือนางปั้นด้วยความละเอียดละออ ทำให้มนุษย์เหล่านี้เป็นมนุษย์ที่ฉลาดแหลม เพราะว่าประดิษฐ์ทีละคนอะไรแบบนี้ครับ แต่ต่อมาหนี่วารู้สึกเหนื่อยในการสร้างมนุษย์ทีละคนละ แบบ ขี้เกียจขึ้นมาอะไรแบบนี้ครับ นางจึงเอาเชือกมาจุ่มน้ำโคลน แล้วก็สะบัดไปสะบัดมาปิ้วปิ้วปิ้วอะไรแบบนี้ครับ โคลนเหล่านี้กลายเป็นมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยฉลาดเท่ากลุ่มแรกครับ ผมสรุปให้ฟังภายในเอ่อไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วกันนะครับ คือผานกูคือเทพที่ใช้ฟันในการสร้างโลก ส่วนหนี่วาคือเอ่อผู้ที่สร้างมนุษย์ฉลาดขึ้นมา แต่ต่อมาตัวเองขี้เกียจ ทำให้สร้างมนุษย์แบบเอ่อลวกๆด้วยดินโคลน แล้วก็เชือกหมุนไปหมุนมาครับ ทำให้เกิดมนุษย์ที่ฉลาดแล้วก็เอ่อไม่ฉลาดขึ้นมาครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวจากช่องของเรานะครับ ถ้ากดแชร์ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็ถ้าแบบมีอะไรที่ผมผิดพลาดหรือว่า อยากส่งเสริมอะไรเนี่ยครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ